สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวน้านุชจะพามาทำสปาเกตตี้ผัดซอสซีอิ๊วขาวนะคะ เอเชียทำ เอเชียทานนะคะ ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ไม่สลับซับซ้อนนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ทำแบบไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้านุชก็จะมาล้างไส้กรอกหรือว่าเบคอนก่อนเลยนะคะ ค่ะ จะใช้น้ำร้อนนะคะ ล้างประมาณสองรอบนะคะ เพื่อให้กลิ่นของเบคอนออกนะคะ แต่กลิ่นสโมกนะคะ สโมกของเบคอนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ กลิ่นหอมๆนะคะ แต่ว่าเบคอนจะมีกลิ่นแบบ เอ่อ ไม่ค่อย แบบคล้ายๆเสียๆนะคะ ของบ้านเรา น้านุชก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้ เราก็ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ล้างประมาณสองรอบนะคะ ค่ะ ส่วนเห็ดนะคะ จะใส่ชิเมจินะคะ ก็ได้นะคะ ชิเมจิจะมีกลิ่นของเห็ดที่หอมออกมานะคะ แล้วก็พอดีน้านุชหาไม่ได้ชิเมจินะคะ ลืมซื้อมาค่ะ ก็เลยต้องใช้เห็ดออเรนจินะคะ กับ เอ่อ เห็ดเข็มทองนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นเห็ดออเรนจิหรือว่าชิเมจิก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เข็มทองก็ได้ หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ค่ะ ทำง่ายมากนะคะ เราจะใช้ซอสของไทยนะคะวันนี้นะคะ เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนถ้าใครมีโชยุญี่ปุ่นนะคะ ก็จะใช้โชยุญี่ปุ่นก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นสไตล์ของเอเชียนะคะ ไม่ ไม่ใส่อะไรที่ยุ่งยากนะคะ เราก็จะเตรียมผักหั่นให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มสปาเกตตี้กันนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ แปด นาทีนะคะ พอดีเลยนะคะ ก็จะมีส่วนแข็งนิดหน่อย ก็อร่อยมากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดอีกทีนึงนะคะ ก็จะนุ่มพอดีเลยค่ะ ส่วนของน้านุชนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ ใช้เป็นน้ำมันสลัดหรือน้ำมันของเราเนี่ยทำที่ติดในครัวเรือนน่ะนะคะ ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้กระเทียมนะคะ หั่นกระเทียม ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะผัดกระเทียมให้หอมนะคะ โดยที่ใช้ไฟแรงก็ได้นะคะ เราก็จะผัดแรงๆนะคะ ค่ะ สำหรับน้านุชจะใช้ไส้กรอกนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเบคอน ก็จะใช้ไส้กรอกแทนนะคะ ค่ะ ผัดให้หอมให้เข้ากันเลยนะคะ ความหอมของ กระเทียมก็จะเข้าไปในเนื้อของไส้กรอกนะคะ ค่ะ ผัดพอประมาณนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาผัดที่มีส่วนแข็งลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็คือ ออเรน ออเรนจินะคะของ ค่ะ เราก็จะเติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ ใช้เวลาเยอะค่ะ ก็เราก็จะผัดเห็ดทั้งหมดนะคะ ส่วนเห็ดชิม เอ่อ เห็ดเข็มทองนะคะ ประเดี๋ยวเราจะใส่นะคะ เพราะว่าของเขาสุกง่ายนะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ เราก็จะผัด เอ่อ เห็ดนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ ก็ให้เขาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ไม่ต้องให้สุกเลยนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดใส่กับ สปาเกตตี้ต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เห็ดมีรสชาตินะคะ แล้วก็รสชาติ เอ่อ น้ำเห็ดก็จะออกมา แล้วก็เกลือก็จะเข้าไปแทนที่นะคะ กระทะเราไม่ต้องล้างนะคะ เพราะว่า กลิ่นของเห็ดไส้กรอกนะคะ กลิ่นหอมๆจะติดอยู่ที่กระทะนะคะ เติมน้ำมันไปอีกนิดหน่อยนะคะ คิดว่าน้ำมันไม่พอนะคะ น้านุชทำประมาณสองที่นะคะ สองร้อย กรัมของสปาเกตตี้นะคะ ก็จะทานได้ประมาณสองที่นะคะ ถ้าใครมี เห็ดอย่างอื่นใส่นะคะ แต่จริงๆแล้วแนะนำให้ใส่ชิ เอ่อ ชิเมยินะคะ จะมีกลิ่นหอมกว่าเห็ดเข็มทองนะคะ ค่ะ ผัดให้เหลืองนะคะ เหลืองนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เวลาเราผัดก็จะมีความเหลืองนะคะ ออกมา นิดหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้ผัดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำเราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มิลลิลิตร นะคะ ค่ะ น้ำพอร้อนได้ ได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ เอ่อ ซุปไก่ลงไปนะคะ ค่ะ วิธีการทำแล้วก็สัดส่วนนะคะ ปริมาณเราก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ เดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่โชยุลงไปนะคะ หรือซีอิ๊วขาวนะคะ ถ้าใครไม่มีโชยุก็ซีอิ๊วขาวได้เลยนะคะ สำหรับรสชาตินะคะ คนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ ก็จะเติมพริกลงไปนะคะ ตอนที่เราจะทานได้นะคะ สำหรับเด็กๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ เราก็จะเอาไป ไปผัดอีกทีนะคะ หรือถ้าใครจะ อ่า ยังไม่ต้องใส่ผักนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป แล้วก็เอาเห็ดลงไปผัดนะคะ อีกทีก็ได้นะคะ อันนี้นะนุชใช้แบบประมาณว่าเหมือนจะต้มลงไปนะคะ เพราะว่าเราผัดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่สปาเกตตี้ลงไปก็ได้นะคะ ผัดสปาเกตตี้ลงไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ผักลงไปขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบน้านุชก็ได้นะคะ ค่ะ สปาเกตตี้ของเราก็ แปด นาทีได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาผัด ค่ะ มาผัดอีกทีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เส้นสปาเกตตี้มีเอารสชาติเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนยตามนะคะ ใครชอบเนยเยอะนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ ไม่ต้อง สิบ กรัมนะคะ อาจจะเป็น สิบห้า กรัม หรือว่า ยี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นเนยออกมาเยอะๆก็ได้นะคะ ของน้านุชใช้ สิบ กรัมนะคะ ใครจะทาน สามสี่ คนปริมาณเยอะๆก็เพิ่มตาม เพิ่มวัตถุดิบตามไปเลยนะคะ อร่อยหอมเนยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เราทำง่ายด้วยนะคะ เราใช้วัตถุดิบที่อยู่ในครัวเรือนของเราได้เลยนะคะ สำหรับสปาเกตตี้สไตล์เอเชียนะคะ ที่ใช้เป็นซีอิ๊วขาวหรือซอสถั่วเหลืองนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ของน้านุชก็ใช้เป็น พาสลีย์นะคะ พาสลีย์ทานค่ะ ถ้าใครไม่มีพาสลีย์นะคะ ให้ใช้เป็น เอ่อ ผักชีนะคะ สับให้ละเอียดนะคะ ซอยให้ละเอียดแล้วก็โรยหน้านะคะ แล้วก็เติมพริกลงไปนะคะ น้านุชจะทานเป็นเผ็ดนะคะ ส่วนสามีก็จะทานไม่เผ็ดนะคะ จะ เราก็จะแบ่งทานเป็นได้สองจานเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สปาเกตตี้ผัดซอส ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดใส่เห็ดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับครัวน้านุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ